วันนี้เราจะมาไขาปริศนาคำฝา uti บาความพยายามอยู่บนใดผลสาเร็จอยู่บนนั้นแล้วมีบางคนมีแต่ความพยายามแล้วบบประสุผลสําเร็จมันเป็นย้อนอย่างสบายดีทุกคนฟังว่าทุกคนคงมีความสุขตามอัตภาพกันดีทุกคนพร้อมที่จะไปพังคลิปกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปทับสมเนื้อหากันตามสะดวกเจ้าคนเฮาใช้ชีวิตอยู่รวมกันบนโลกใบนี้เป็นล้านล้านคนที่มีเส้นทางเดินได้ต้นถึงชีวิตแตกต่างกันไป แล้วทุกๆคนก็มีเป้าหมายเดียวกันนั้นคือมองหาความสําเร็จแต่ความสําเร็จนั้นมันบ่ได้มียืนอยู่เป็นตัวตนทุกๆคนต้องลินลวนหามันแต่ไซส์ว่าทุกๆคนจะหาเจอเพราะความสําเร็จนั้นมันมีน้อยกว่าจํานวนคนที่มีอยู่ความสําเร็จมันเพียงแต่ปะห้องห,อ,งหอยที่ปิิศนาไว้ให้ห่างหุงก็คือความพยายามอยู่บนใดผลสําเร็จอยู่บนนั้นมาฮอตขั้นตอนนี้แอดมินอยากจะบอกทุกคนบ่า ความพยายามอยู่บนไดผลสําเร็จบริอยู่บนนั้นเสมอไปมีคําเว่าคํานึงว่าทุกๆสายนะได้มาจากการต่อสู้แต่ทุกๆผลสําเร็จได้มาจากความพยายามหมามตึกตองเบิงดีๆแล้วทุกๆสายนะได้มาจากการต่อสู้ก็จริงแต่ทุกๆก,การต่อสู้กับบริ้หม่ของมาสิมีสายนะมีพ่ายชนะแล้วก็ย่อมมีภ่ายแพ้อยู่เสมอ แล้วทุกๆผลสําเร็จได้มาจากความพยายามกระจิงแต่ใสประความพยายามอยู่บนใดผลสําเร็จซิอยู่บนนั่นเสมอไปถ้าความพยายามอยู่บนใดผลสําเร็จอยู่บนนั่นแท้ๆนี่ซับในภาษาเฮากับโบมีคําศัพที่ว่าล่มเหลวคําศัพ์าล่มเหลวแม่นหยักและเกิดมาจากใส่คำว่าล่มเหลวเป็นคำกงกันข้ามกับคำว่าสำเร็จถ้าสำเร็จแล้วกระบบล้มเหลวแต่ถ้าล้มเหลว,บบลวแล้วกระบบสำเร็จแล้วคนที่บบเอาเบี้ยเอางานบ่เฮ็ดเบี้ยหยังแต่ะมื้อมีแต่ลีน่นกินเที่ยว ที่คนพวกนั้นบวประสบผลสําเร็จเขาเอิ้นว่าล่มเหลวบอกนั้นเขาโบเอิ้นว่าล่มเหลวแต่เขาเอิ้นว่าล่มโบ,บ,ปม w, บมปเป็นทา่าเพราะเขาโบเฮ็ดยังแต่คนล่มเหลวมันคือคนที่ตั้งเป้าหมายตั้งจุดประสงค์ตั้งความฝันไว้แล้พยายามไปถึงจุดนั้นแต่บอกไปถึงนั่นเขาเอิ้นว่าล่มเหลวถึงแม้ว่าความสําเร็จและความล่มเหลวจะเคียงคู่กันไปเหมือนเส้นขนานแต่ทุกๆคนก็พยายามสุดความสามารถของตัวเองเพื่อให้ประสบผลสําเร็จถึงมันจะมีคนประสบผลสําเร็จน้อยกว่าคนที่ล่มเหลวแต่ คนที่ประสบผลสําเร็จนั้นกลับมาโด่งดังกว่าคนที่ล้มเหลวเพราะคนเฮามักแต่ความสําเร็จมักแต่ความดีๆทุกคนจากประสบผลสําเร็จต้องก้าวด้วยลําแข็งของตัวเองและก็บ่มีสูตรใดตําราใดอาจารย์ใดบัจิมาสอนให้เฮาประสบผลสําเร็จเพียงเวลาอันง่ายๆถ้าคนใดคนนึงสามารถสร้างทุกคนให้ประสบผลสําเร็จแท้ๆให้คงโด่งดังไปทั่วโลกนี้แล้วถ้าบ่ามีสูตรหรือตําราไหนสามารถสอนให้เฮาประสบผลสําเร็จได้ เขาคงพิมพออกมาแจกจ่ายให้แต่ละของเหียนสอนคนให้ประสบผลสาเร็จมดทุกคนแล้วมันจะบ่มีคนทุกคนยากแต่กับบ่ม่นเรื่องแปลกหรอกที่คนประสบผลสาเร็จแล้วเอิ้นตนเองและอาจารย์เขาเวาหยังกระทือมดเขาเฮ็ดหยังกระทือมดยกตัวอย่างคนที่ประสบผลสลําเร็จแล้วคนรวยขี่รถทีไปตามทางเขาจะเวาว่าคนนั้นออกกําลังกายแต่กลุ่มกันข้ามคนจนๆคือเขาขี่รถทีบไปตามทางเส้นเดียวกันกับเขาแล้วคนอื่นจะเววว่าเขาบ่มีเงินซื้อรถใหญ่ ถ้าคนรวยกินผักเขาเจ้าจะบอกว่าวกินเพื่อสุขภาพแต่คนจนคือเขากินผักถึงมันจะแม่นั่งพาเข้าเดียวกันเขาเจ้าก็าาบ่าเฮาบบมีเงินซื้อสีนอันนั้นกับโบแม่เรื่องแตกหรอกเพราะคนเฮามักตัดสินคนภายนอกลายกว่าคนคนนึงจะประสบผลสําเร็จมันบริเกิดมาจากความพยายามอย่างเดียวแต่มันเกิดมาจาก3ปัจจัยหลักๆก็คือ 1. โชคชโกสตาและโอกาส2พรสวรรค์และความมากักงัก3 สติปัญญาวิเศษความสามารถอันโด,ดเด่นและความพยายามถ้าขาดนึ่งในสาม่างนี้ยากที่จะประสบผลสําเร็จได้เฮามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยโชคชะตาและโอกาสมันสวยอย่างแดมันเกี่ยวกับอย่างแต่มันเกี่ยวอีหลสมมุติว่าเฮาเกิดมาที่ครอบครัวสร้างสรรพ่อแม่บอกสอนดีเฮาก็จะมีโอกาสเป็นคนดีเมื่อเฮาอยู่สภาพแวดล้อมที่ดีก็จะนาเฮาไปสู่ความก้าวหน้าข้อที่ 2. คนเฮามักจะเกิดมาพร้อมด้วยความสามารถ ด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วที่บคือกันนั้นเขาจะแยกวิชาเหียนออกเป็นหลากหลายวิชาคนหัวไวเขาจะเก่งคนิตคนหลายแนวคิดเขาจะเก่งธรรมศาสตร์คนสลาดเขาจะเก่งสังคมคนที่สร้างเวาสร้างลมคนที่เก่งกระบีก่อนสอนแต่งข้อที่สสติปัญญาอันสูงส่งความสามารถอันโดดเด่นและความพยายาม ถึงแม้แบเจ้าจะเก่งกล้าสามารถในด้านใดด้านหนึ่งก็ตามแต่เจ้าบ่มีความพยายามสักน้อยมันกระบอกระสบผลสำเร็จได้แล้วถึงเจ้าจะพยายามปันใดก็ตามถ้าเจ้าบ่มีแนวคิดตึกตองพยายามให้ถึงพิธีความพยายามของเจ้าก็จะมุดขากระบอกต่างย่างกับการงมเข็มอยู่มหาสมุทรผู้คนจำนวนหลายมักจะเว้วบ่าความพยายามอยู่บนใดผลสำเร็จอยู่บนนั่นเขาเฮ็ดได้เขาก็ะเฮ็ดได้เขากระคนเขากระคนเขากินข้าวเขากระกินข้าวคือกันแต่ความจริงแล้วคำนี้มันถูกเลย คอยเคยและอ่านเรื่องเรื่องนึงเป็นภาษาเวียดนามมีนักเรียนคนนึงเรียนอยู่ชั้นมอสองเราเห็นเก่งพิชาภาษาอังกฤษกและพิชาภาษาจีนพัดเวลากวดการคณิตศาสตร์อาจารย์เอาหัวข้อให้ง่ายๆคนอื่นได้มาเก้ามาซิบเกือบเมดห้องแต่คนเดียวเราพัดได้มาห้า อาจารย์เลยเอิ้นเรามาเพื่อจะศึกษาอบหมและบอกสอนพอมาหอดโตอาจารย์อาจารย์กระถามว่าน้องคือได้มาห้าเพียงคนเดียวน้องบเบิงมู่เบาะและเป็นยังน้องจึงบบมัเฮียนพิสานี้ลาวก็เลยตอบว่าถ้าเป็นพิษาภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษนี้น้องบ่เคยมีคะแนนมักแปดเลยมีแต่มังเก้ากับมังสิบแต่พิสาคณิตศาสตร์นี่น้องเหียนบบได้อีดีอาจารย์ได้ถามอีว่าเป็นยังน้องคือเหียนบบได้มู่เฮียนอยู่ห้องเดียวกันเขาเป็นคนกินข้าวคือกันมู่เฮียนได้น้องเป็นยังคือเฮียนบบได้แล้วลาวก็ตอบอาจารย์ว่า เอาแล้วอาจารย์ล่ะอาจารย์คงฮักอาซีพที่เป็นอาจารย์เฮงพ่จึงเลยเป็นอาจารย์สอนเบื้องคนอื่นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของฮงแฮมแล้วอาจารย์ก็เป็นคนคือเขาเป็นยังอาจารย์คือเฮ็ดคือเขาบ่ได้อาจารย์คนนั้นได้ฟังคำนี้แล้วถึงกับตกใจถ้าแม่นักเรียนอยู่ลาวเฮาตอบอาจารย์แบบนั้นเฮาก็ฮู้ๆกันดีอยู่ว่านักเรียนคนนั้นจะถือแบบใดแต่อาจารย์คนนั้นเขาไม่ได้ใช้อำนาจตัดสินปัญหาเขาใช้เหตุผลถึงแม้ว่าตอนนั้นเขาจะมีอำนาจเหนือกว่าก็ตาม เขากระลยบอกให้นักเขียนคนนั้นกรับบอนหลังจากนั้นอาจารย์คนนั้นจึงได้ตึกตองเบื้องแนวคิดของคนเฮาแล้วเขียนบทเลื่องนี้ออกมาให้ข้าพเจ้าได้อ่านมาฮอดขั้นตอนนี้เฮาจึงหู้ได้บ่าผลสําเร็จนั้นบ่ได้เกิดมาจากความพยายามอย่างเดียวมันเกิดมาจากโชคชะตาและโอกาสพรสวรรค์และความมักหักสติปัญญาอันสูงส่งความสามารถอันโดดเด่นและความพยายามสิ่งที่เบลมานี้ก็บ่แมนคอยประสบผลสําเร็จอันใหญ่หลวงอย่างแต่เพราะคอยเคยล้มมาแล้ว และสิ่งที่บอกมาทั้งหมดนี้กับโมเมนอยากล้มเลิกความพยายามของทุกๆคนแต่อยากให้ทุกๆคนตึกต้องเบิง่งสิ่งที่ตนเองจะลงมือเฮ็ดและเส้นทางตนเองกําลังก้าวเดินอยู่มันถึกต้องหรือยังและจงใส่แนวคิดตึกต้องวิจัยดีๆและบ้างความสามารถพรสวรรค์ของตนเองกับเส้นทางเส้นนั้นมันเป็นไปได้บอเพื่อหลีกเลี้ยงคําว่าลมเหลวแล้วคนที่เคยเ้าวา ความพยายามอยู่บนใดผลสําเร็จอยู่บนนั่นกับเฮาก็มี3ประเภทคนที่ให้ความหวังต่อเฮาลักๆนั้นก็คือ 1. คนที่หวังดีต่อเฮาเขาเจ้าจากซุกหนูพักดันเฮาให้ไปสู่ผลสําเร็จอันแท้จริง 2. พวกคนที่ว่าจากหวังผลประโยชน์จากเฮาในเมื่อเฮาเฮ็ดจริงใดสิ่งหนึ่งแล้วแต่เข้าเจ้ามีส่วนแบ่งข้าเจ้ากับจะพยายามพักดันเฮาแต่เพื่อบาังผลประโยชน์จากเฮาแล้วเขาจะใสค่คานี้พักดันเฮาคือกัน 3.. ประเภทคนที่บ่บังลีต่อเฮาในเมื่อเห็นเฮาเดินบุถึกทางแล้วเขาเจ้ากระส้คํคำนี้พักดันเพื่อให้เฮาหลงทางหรือบอ่ประสบผลสำเร็จสุดท้ายความสำเร็จแม้นอยู่ที่ตัวเฮาเองการฟังคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดาแต่การเสื้อคนอื่นนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะประสบผลสำเร็จดั่งคำเปาธีบา่จาจะเล่นตามค่านิยมของคนอื่นจนลืมบาดก้าของตัวเองความสำเร็จนั้นบ่ได้มีลิฟหรือบอ่ได้มีคันไหลเลื่อนให้หเฮาไปถึงอย่างง่ายๆาเฮาต้องก้าวด้วยลำแข็งของตัวเอง จงเฮ็ดในสิ่งที่ตนฮักจงหักในสิ่งที่ตนเฮ็ดแล้วมือนึงผลสําเร็จคงเป็นของเฮาหากทานมีความคิดเห็นแนวใดกับคอนเทนต์คลิปนี้ก็อย่าลืมให้ความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วทีมงานจะนํามาประกอบคอนเทนต์ในคลิปหน้าเพื่อให้สมบูรณ์ขึ้นหากทานได้เห็นหงสิ่งหม่ๆ่กับสิ่งที่ทานเคยมองข้ามมาก่อนก็จะลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้ทีมงานแล้วคลิปหน้าเจอกัน